ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ฝ่าวิถีเซียนยุทธบทที่ 38 หอคอยวิจิตรหอคอยวิจิตรเจ็ดสมบัติถูกสร้างขึ้นโดยเหล่าปรมาจารย์แห่งหุบเขาเจ็ดแก้วล่า วัสดุลึกลับที่ไม่ปรากฏชื่อที่ใช้สร้างมันนั้น ถูกนำมาจากนอกพรมแดนของอาณาจักรเทียนอวิน แสงแดดที่ส่องผ่านตัวหอคอยทำให้มันเปล่งประกายระยิบระยับราวกับอัญมณีโปร่งแสงในยามกลางวัน หอคอยวิจิตรมีทั้งหมด7ชั้น แต่ละชั้นถูกสลักด้วยลวดลายอักขระที่ละเอียดอ่อนและประณีต ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือค่ายกลเวทมนต์ อย่างไรก็ตาม ค่ายกลเวทมนต์นี้แตกต่างจากค่ายกลบนแท่นหยก ค่ายกลบนแท่นหยกเป็นเพียงค่ายกลภาพลวงตาที่กระตุ้นให้เกิดความฝันที่ไร้พิษภัย แต่ค่ายกลเวทมนต์ของหอคอยวิจิตรนี้คือ ค่ายกลสังหาร ค่ายกลสังหารสามารถใช้ภาพมายาเพื่อฆ่าฟันได้ ผู้ที่ติดอยู่ในภาพมายาและถูกฆ่าตายก็จะเสียชีวิตจริงๆ แน่นอนว่าเนื่องจากหอคอยวิจิตรถูกนำมาใช้สำหรับการสอบเข้าเท่านั้น ความตายภายในนั้นจึงไม่ใช่ความจริง หากแต่ผู้ที่พ่ายแพ้จะถูกดีดออกมาจากค่ายกลเวทมนต์แทน ภายในหอคอยวิจิตรผู้เข้าทดสอบจะไม่สามารถใช้อาวุธหรือชุดเกราะที่หายากล้ำค่าได้ พวกเขาจะสามารถใช้อาวุธธรรมดาสามัญเท่านั้น การทดสอบนี้จะขึ้นอยู่กับความสามารถของตนเองในการฝ่าด่านไปให้ได้ เมื่อเวลาผ่านไปจำนวนผู้สมัครบนแท่นหยกเริ่มลดน้อยลง แสงสว่างที่วาบขึ้นแต่ละครั้งหมายความว่ามีผู้สมัครอีกคนล้มเหลว จากคนนับร้อยที่เริ่มต้นเกือบ 60 หรือ 70% ถูกคัดออกไปแล้ว ซึ่งรวมถึงคนมีระดับการบ่มเพาะอยู่ในขอบเขตฝึกกายขั้นที่ 3 ด้วย เมื่อเขาถูกดีดออกมาจากแดนฝัน นักสู้ขั้นที่ 3 คนนั้นไหล่ตกและมีสีหน้าหดหู่ นี่เป็นครั้งที่ 3 แล้วที่เขาเข้าร่วมการสอบเข้าสำนักยุทธเจ็ดแก้วล่า และเขาไม่คิดเลยว่าจะต้องมาพ่ายแพ้ในครั้งนี้ เขาอายุ 18 ปีแล้ว นี่คือโอกาสครั้งแรกและครั้งสุดท้ายของเขา หลังจากเวลาผ่านไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมง คนบนแท่นหยกก็ลืมตาขึ้นในที่สุดคนผู้นั้นผ่อนลมหายใจยาวออกมาหนึ่งครั้ง และลุกขึ้นยืนด้วยใบหน้าที่ซีดเซียวและขาที่สั่นเทา แผ่นหลังของเขาโชกไปด้วยเหงื่อ คนผู้นี้คือผู้ที่มีพรสวรรค์ระดับ4ขั้นสูง หวังเยี่ยนเฟิง หลังจากที่เขาลุกขึ้นยืน เขาก็หันไปมองหาเด็กหนุ่มร่างสูงใหญ่กำยำและหลินหมิงที่ขโมยซีนเข้าไปในการทดสอบพละกำลัง ทว่าเขากลับเห็นเพียงเด็กหนุ่มร่างกำยำที่กำลังดิ้นรนด้วยความทรมาน แต่ไม่เห็นหลินหมิง หวังเยี่ยนเฟิงยกริมฝีปากขึ้นเป็นรอยยิ้มที่ภาคภูมิใจและมีความสุข อย่างไรก็ตาม เมื่อเจ้าหน้าที่พาเขาไปยังห้องรับรอง เขาก็เห็นหลินหมิงนั่งสมาธิอยู่ภายในนั้นอย่างเงียบเชียบ ใบหน้าของเขาพลันมืดครึ้มลงทันที เขาคิดว่าหลินหมิงถูกคัดออกไปแล้ว และไม่คิดเลยว่าหลินหมิงจะสามารถผ่านบททดสอบความฝันออกมาได้เป็นคนแรก เจ้าหมอนี่ หวังเยี่ยนเฟิงรู้สึกถึงวิกฤตที่ลึกซึ้งในใจโดยไม่หยุดพักเขาออกจากห้องรับรองไปหาพวกผู้ติดตามของเขาและกระซิบถามว่าไปสืบมาทีว่าพรสวรรค์ของเจ้าหมอนั่นคือระดับใด หลินหมิงสังเกตเห็นความเป็นศัตรูของหวังเยี่ยนเฟิงที่มีต่อเขาแต่นี่เป็นเรื่องปกติผู้สมัครทุกคนล้วนเป็นคู่แข่งกันและรางวัลสำหรับอันดับหนึ่งมีเพียงชิ้นเดียวเท่านั้น จำนวนคนในห้องรับรองค่อยๆเพิ่มขึ้นและการทดสอบรอบที่2ก็มาถึงบทสรุป ในท้ายที่สุดจากผู้สมัครทั้งหมดที่เข้าร่วมการทดสอบรอบที่2เหลือเพียง 92 คนเท่านั้นเกือบ 90% ถูกคัดออก ผู้สมัครที่เพิ่งจะผ่านบททดสอบความฝันมาได้อย่างหวุดหวิดไม่ได้รับเวลาให้พักผ่อนบททดสอบสุดท้ายจะเริ่มต้นขึ้นในทันที หากพวกเขาผ่านการทดสอบสุดท้ายนี้ได้พวกเขาก็จะได้เป็นศิษย์ของสำนักยุทธเจ็ดแก้วล่าหากล้มเหลวความพยายามที่ผ่านมาทั้งหมดก็จะสูญเปล่า การทดสอบรอบที่3หอคอยวิจิตร น้ำเสียงที่ดังและทรงพลังกังวานขึ้นท่ามกลางฝูงชนคราวนี้ผู้คุมสอบคือชายวัยกลางคนรูปร่างสูงโปร่งแม้เขาจะดูธรรมดาแต่ร่างกายของเขากลับมีกลิ่นอายที่น่าเกรงขามจนทำให้หัวใจของคนมองเต้นแรงขึ้น หลินหมิงเพียงแค่เหลือบมองก็รู้ได้ทันทีว่าคนผู้นี้คือยอดฝีมือหรือบางทีอาจจะเป็นคนอยู่ในขอบเขตหลังฟ้าโฮเทียนเลยทีเดียว หลินหมิงอดไม่ได้ที่จะลอบถอนหายใจก่อนจะมาที่สำนักยุทธเจ็ดแก้วล่าเขาไม่เคยเห็นนักสู้ที่อยู่ในขอบเขตฝึกกายขั้นที่6หรือขั้นรวบรวมชีพจรมากนักแต่ตอนนี้เขาได้เห็นยอดฝีมือขอบเขตหลังฟ้าอย่างน้อย5หรือ6คนแล้ว ทว่าเรื่องนี้ก็นับว่าเป็นปกติในอาณาจักรเทียนอวินยอดฝีมือขอบเขตหลังฟ้ามักจะไม่พบเห็นได้ทั่วไปในพระราชวังหรือแม้แต่ในกองทัพแต่พวกเขาจะมารวมตัวกันที่สำนักยุทธเจ็ดแก้วล่า ที่นี่ยอดฝีมือขอบเขตหลังฟ้าส่วนใหญ่มาจากนอกอาณาจักรเทียนอวินและส่วนใหญ่เป็นศิษย์ของหุบเขาเจ็ดแก้วล่า ตามข้ามา ชายวัยกลางคนเอ่ยก่อนจะหันหลังและเดินนำไป ผู้สมัครที่เหลือทั้ง 92 คนเดินตามเขาไปผู้ที่มาชมการสอบบางส่วนก็เดินตามไปด้วยไม่ใช่ทุกคนจะสามารถรับชมการทดสอบรอบที่2และ3ได้คนเดินตามไปได้นั้นถ้าไม่ใช่ขุนนางก็ต้องเป็นศิษย์ของสำนักยุทธเจ็ดแก้วล่า ฝีเท้าของชายวัยกลางคนดูเหมือนจะช้าแต่ความเร็วนั้นกลับใกล้เคียงกับการวิ่งผู้สมัครต้องเร่งความเร็วเพื่อตามเขาให้ทัน หลังจากเวลาผ่านไปประมาณช่วงเวลาหนึ่งมื้ออาหารพวกเขาก็มาถึงหุบเขาแห่งหนึ่งในเทือกเขาโจวในหุบเขานี้มีอาคารหลังใหญ่ที่สง่างามตั้งอยู่ป้ายเหนือทางเข้าอาคารมีอักษรพู่กัน4ตัวเขียนไว้อย่างวิจิตรว่าหอวิชัยยุทธเจ็ดแก้วล่า เมื่อพวกเขาเข้าไปข้างในก็พบกับอาคารที่สูงถึง200ฟุตนี่คือหอคอยวิจิตรเจ็ดสมบัติ สูงจริงๆนั่นคือความรู้สึกแรกของหลินหมิงเมื่อก้าวเข้าไปเขาไม่เคยเห็นอาคารที่สูงขนาดนี้มาก่อนมันมีทั้งหมด7ชั้นและแต่ละชั้นสูงประมาณ30ฟุตต้องใช้ผู้ชายหลายคนยืนต่อตัวกันถึงจะเอื้อมถึงเพดานของชั้นเดียว วิหารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเมืองชิงซางกรีนมัลเบอร์ซิตี้สามารถเทียบได้เพียงชั้นเดียวของหอคอยวิจิตรเจ็ดสมบัตินี้เท่านั้น เอาล่ะพวกเจ้าเข้าไปได้แล้วไม่มีการจำกัดเวลาตราบใดที่เจ้าผ่านชั้นแรกไปได้เจ้าก็จะได้รับสิทธิ์เข้าเรียนชั้นที่2ถือว่าใช้ได้ชั้นที่3ถือว่าโดดเด่นชั้นที่4สำหรับเหล่าอัจฉริยะส่วนชั้นที่5นะหรือเฮ้อเฮ้อ ชายวัยกลางคนยิ้มอย่างมีเลสไนและทิ้งท้ายให้ฝูงชนที่เฝ้ารอต้องลุ้นมันเป็นไปไม่ได้หรอก เมื่อได้ยินคำพูดของชายวัยกลางคนเยาวชนบางคนก็ยังไม่ปักใจเชื่อหวังเยี่ยนเฟิงมองเด็กหนุ่มเหล่านั้นแล้วแค่นเสียงเย้ยช่างเป็นกลุ่มคนโง่เง่าเสียนี่กระไรคิดว่าหอคอยวิจิตรจะง่ายดายขนาดนั้นเชียวหรือ การสอบเข้าสำนักยุทธเจ็ดแก้วล่ามี3บททดสอบบททดสอบแรกตรวจสอบพื้นฐานบททดสอบที่2ตรวจสอบจิตใจแห่งมวลยุทธและรอบที่3คือรอบที่สำคัญที่สุดมันคือการทดสอบความสามารถในการต่อสู้จริงและระดับความเป็นอัจฉริยะ เหล่าอัจฉริยะเหล่านี้เมื่อเทียบกับคนรุ่นเดียวกันย่อมมีระดับความแข็งแกร่งในการต่อสู้ที่แตกต่างกัน หอคอยวิจิตรบรรจุค่ายกลสังหารไว้ศัตรูภายในนั้นมีความแข็งแกร่งหลายระดับค่ายกลเวทมนต์จะใช้อายุกระดูกของผู้ทดสอบเพื่อกำหนดศัตรูที่จะต้องเผชิญยิ่งอายุกระดูกมากศัตรูก็จะยิ่งรับมือได้ยากขึ้น ด้วยเหตุนี้จึงเคยมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เข้าถึงชั้นที่5ได้คนผู้นี้ไม่ใช่ศิษย์พี่ใหญ่อย่างหลิงเซินแห่งที่พำนักสวรรค์แต่เป็นเด็กสาวที่ดูอ่อนโยนดั่งสายน้ำอย่างชินซิ่งเสวียน พรสวรรค์ระดับ6ไม่ใช่เรื่องตลกหลายคนไม่รู้ระดับการบ่มเพาะของชินซิ่งเสวียนแต่หวังเยี่ยนเฟิงรู้เธออยู่ที่จุดสูงสุดของขอบเขตฝึกกายขั้นที่4การบ่มเพาะของเธอใกล้เคียงกับหลิงเซินแต่เธออายุน้อยกว่าเขาถึง5ปี แม้หวังเยี่ยนเฟิงจะเป็นคนยิ่งโสแต่เขาก็ไม่โง่พอที่จะคิดว่าตนเองจะทัดเทียมกับฉินซิ่งเสวียนได้เขาจะพอใจแค่เพียงชั้นที่4เท่านั้น เมื่อมองไปที่หอคอยวิจิตรเจ็ดสมบัติแห่งนี้หัวใจของหวังเยี่ยนเฟิงก็พลุ่งพล่านไปด้วยจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ที่รุนแรงสำหรับเขาการทดสอบรอบแรกและรอบที่2นั้นดูว่างเปล่าและเขาไม่สามารถแสดงความแข็งแกร่งที่แท้จริงออกมาได้ ความรู้สึกที่ทรงพลังเหล่านั้นจึงไม่มีที่ระบายแต่การทดสอบรอบที่3นี้คือการวัดผลจากการต่อสู้ที่แท้จริง ทั้งพละกำลังทักษะความคล่องตัวและวิชาการต่อสู้ล้วนถูกนำมาใช้ภายในนี้หวังเยี่ยนเฟิงมีความมั่นใจในตนเองเขาจะทำให้โลกต้องตกตะลึงด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมเพียงครั้งเดียวและกลายเป็นผู้ที่โด่งดังในชั่วข้ามคืนในการทดสอบรอบที่3นี้ เข้าไปได้ ความยากของการทดสอบจะถูกตัดสินจากอายุของพวกเจ้า ทันทีที่ชายวัยกลางคนโบกมือประตูของหอคอยวิจิตรเจ็ดสมบัติก็เปิดออกอย่างแรง เหนือทางเข้าที่เป็นรูปโค้งมีแสงสว่างเจิดจ้าส่องออกมาจากภายในหลินหมิงสูดหายใจเข้าลึกๆและค่อยๆก้าวเท้าเข้าไป ในเวลานี้ชินซิ่งเสวียนได้มาถึงและกำลังเฝ้าดูเหตุการณ์อยู่เธอเห็นแผ่นหลังของหลินหมิงที่ค่อยๆเลือนหายไปในระยะไกลและจ้องมองเขาจนกระทั่งเขาหายลับเข้าไปในประตูสีรุ้ง ฮ่าฮ่าซิ่งเสวียนเจ้าดูจะกังวลเรื่องหลินหมิงมากเลยนะ เมื่อถูกอาจารย์ถามเช่นนั้นอย่างกระทันหันฉินซิ่งเสวียนก็ก้มหน้าลงด้วยความขัดเขินและหน้าแดงระเรื่อเธอเอ่ยว่าซิ่งเสวียนไม่อาจเทียบชั้นกับวิชาจารึกอักขระและความสำเร็จของหลินหมิงได้เลยค่ะ แต่ถ้าเราเปรียบเทียบเรื่องความสามารถในการต่อสู้ซิ่งเสวียนก็พอจะมีความมั่นใจอยู่บ้าง เรื่องพละกำลังในการต่อสู้หลินหมิงยังได้กว่าเจ้าจริงๆซิ่งเสวียนเจ้าคิดว่าหลินหมิงจะไปถึงชั้นไหนกันละ นี่คือตามสามัญสำนึกแล้วเด็กหนุ่มอายุ15ปีในขอบเขตฝึกกายขั้นที่2ก็นับว่าลำบากมากแล้วแต่พละกำลังของหลินหมิงนั้นแข็งแกร่งกว่าค่าเฉลี่ยมากข้าคิดว่าเขามีความเป็นไปได้ที่จะไปถึงชั้นที่3ค่ะ ฉินซิ่งเสวียนคิดว่านี่เป็นการประเมินเขาที่สูงมากแล้วหากหลินหมิงต้องการเข้าถึงชั้นที่3อย่างน้อยเขาต้องบ่มเพาะถึงขอบเขตฝึกกายขั้นที่3เจ้าพูดถูกแต่ข้าคิดว่าหลินหมิงอาจจะทำให้เราได้รับความประหลาดใจที่น่ายินดีก็ได้ ขณะที่มู่ยี่และฉินซิ่งเสวียนกำลังสนทนากันในมุมมืดของหุบเขาหลานหยุนเย่ก็กำลังจ้องมองแผ่นหลังที่เลือนหายไปของหลินหมิงจากระยะไกลเช่นกันสายตาของเธอเต็มไปด้วยอารมณ์ที่ซับซ้อน ในฐานะศิษย์ของสำนักยุทธเจ็ดแก้วล่าหลานหยุนเย่มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาในหุบเขาและเฝ้าดูการสอบเข้าได้นี่คือบททดสอบสุดท้ายของการสอบตราบใดที่ผ่านไปได้พวกเขาก็จะได้เป็นศิษย์อย่างเป็นทางการของสำนักยุทธเจ็ดแก้วล่า ด้วยสภาพปัจจุบันของหลินหมิงเขาคงจะผ่านชั้นแรกของหอคอยวิจิตรไปได้ เธอไม่คิดเลยว่าเพียงแค่เวลาครึ่งปีหลินหมิงจะมีการเติบโตที่น่าตกใจขนาดนี้ หากเธอต้องฝึกยุทธรวมกับหลินหมิงในสำนักยุทธหลานหยุนเย่ก็ไม่รู้ว่าตนเองจะรู้สึกอย่างไรในใจ ในขณะนี้หลินหมิงไม่อาจล่วงรู้ถึงความคิดของคนอื่นที่กำลังนึกถึงเขาได้เขาได้มาถึงใจกลางของค่ายกลสังหารแล้ว ทันทีที่เขาก้าวเข้าสู่หอคอยวิจิตรผู้สมัครคนอื่นๆก็หายไปจากสายตาเหลือเพียงตัวเขาคนเดียว เขาปรากฏตัวในโลกที่มืดมิดซึ่งจางหายไปเป็นสีดำท้องฟ้ายามค่ำคืนถูกปูพรมด้วยดวงดาวและพื้นดินใต้เท้าของเขาคือหินสีดำที่แข็งกระด้างเบื้องหน้าเขาไม่ไกลนัก ไอหมอกสีเทาค่อยๆควบแน่นกลายเป็นความจริงมันกลายเป็นนักรบที่ถือไม้พลองยาวลองแซฟ นี่คือศัตรูงั้นหรือ ลินหมิงประเมินว่าระดับการบ่มเพาะของนักรบเงามันนี้อยู่ที่ประมาณจุดเริ่มต้นของขอบเขตฝึกกายขั้นที่2ชายวัยกลางคนเพิ่งบอกไปเมื่อครู่ว่าความแข็งแกร่งของศัตรูจะถูกตัดสินจากอายุของผู้ทดสอบหลินหมิงอายุ15ปีกับอีก8เดือนการบ่มเพาะของศัตรูจึงอยู่ที่ขั้นที่2ตอนต้น สำหรับผู้สมัครที่อายุมากกว่านี้ย่อมต้องเผชิญกับศัตรูที่มีความแข็งแกร่งสูงกว่า สำหรับเยาวชนอายุ15ปีดูเหมือนว่าเขาจะต้องเอาชนะใครบางคนในขอบเขตฝึกกายขั้นที่2ให้ได้เพื่อที่จะผ่านด่าน หลินหมิงไม่ปล่อยเวลาให้เสียเปล่าอีกต่อไปร่างกายที่ยืดหยุ่นของเขาพุ่งไปข้างหน้าเหมือนเสือดาวที่ดุดันและทรงพลังเคล็ดวิชาปราณโกลาหลที่แท้จริงหมุนวนอยู่ในตัวเขาและพลังธาตุแท้ถูกรวบรวมไว้ที่กล้ามเนื้อ การโจมตีครั้งแรกนี้จะเป็นการโจมตีเพื่อปลิดชีพ สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ฝ่าวิถีเซียนยุทธ